เธอวันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆก็ต้องยำไก่แซ่บแล้วปะไปจัดกันเลยค่ะ ถ้าจะทำยำไก่แซ่บให้ร้อยไม่ใช่ร้อยแค่น้ำยำนะในเนื้อไก่ต้องมีรสชาติด้วย สูตรเด็ดเคล็ดลับวันนี้หมักเนื้อไก่ด้วยแป้งหมักไก่ทอดนัสรินนี่บอกเลยว่าหอมเข้มข้นถึงเครื่อง
เจ้านี่
แป้งหนึ่งซองเติมน้ำครึ่งแก้วไข่ไก่หนึ่งฟอง ส่วนผสมอื่นไม่ตองปกของก็ร้อยอยู่แล้วโคเลโคเลส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วเอาอกไก่ลงไปหมักได้เลย อันนี้เป็นอกไก่ตีเล่บางๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องหมักนานหมักสักสามสิบนาทีก็เป็นอันใช้ได้ ขั้นตอนต่อไปเอาไก่ไปชุบเกล็ดขนมปังค่ะ ชุบชุบตบตบให้เกล็ดนุ่มปังติดทั่วทั้งสองด้านของไก่ ชุบเสร็จแล้วก็ได้เวลาลงกระทะค่ะ ใช้เวลาทอดแป๊บเดียวก็จะได้ไก่ชุบเกล็ดนุ่มปังกรอบๆแบบนี้เลย ได้วัตถุดิบหลักมาเรียบร้อยต่อไปไปทำน้ำยำกัน ส่วนผสมน้ำยำของเจนก็จะมีน้ำปลา น้ำตาล น้ำมะนาวเยอะๆ พริกป่น แล้วก็ข้าวคั่ว ส่วนตัวเจนชอบข้าวคั่วเยอะๆ ก็ใส่แบบจัดเต็มไปเลย โคเลโคเลสักฮิตแล้วก็ตามด้วยหอมแดงซอยแครอทกะหล่ำปลีส่วนรสชาติชิมตามชอบเลยนะ ได้รสชาติที่ถูกใจแล้วก็ใส่ไก่ลงไปได้เลย ปิดท้ายด้วยใบโหระพา อันนี้คือขาดไม่ได้เลยชอบมาก เสร็จแล้วเธอเฮ้ยยำไก่แซ่บของฉัน ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ จัดจานสักหิน และแล้วก็ได้เวลาอันสมควร กินค่ะทุกคน อยากบอกว่าแซ่บส้มเชอเลย ส่วนใครอยากได้แป้งหมักไก่ทอดนัสรินเป็นแบรนด์ของเจนเองนะ กดสั่งเตตะกร้าได้เลยค่ะ